สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United เพิ่มเติมกันนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้ฮะ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมีโบนัสมากมายมีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะโอเคมีประเด็นอัปเดตเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้าอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาเริ่มกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการจัด Line Up นะฮะหรือว่า 11 ตัวจริงคาดการณ์นะครับก่อนเกมที่เราจะพบกับไบรตันเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่ง MEN นะครับโดยประมาณ 4 นักข่าวเนี่ยมีการคาดการณ์ระบบการเล่น ออกมาอย่างไรกันบ้างมีความแตกต่าง อย่างไรกันบ้างหรือว่าเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มากันที่นักข่าวคนแรกครับสเมลลักเคิร์ดเนี่ย คาดการณ์กันออกมาว่า นัดนี้ตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นดีโน่ครับดีนเฮนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงเลยนะครับแล้วก็แนวรับ อย่างที่เราคาดการณ์ครับน่าจะเป็นวานบิซาก้าไบยี่นะครับ แฮร์รี่แม็กไวร์ลุคชอนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์คู่เนี่ยอาจจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกมาติดแล้วก็บรูโน่แล้วก็ แนวรุกเนี่ยน่าจะเป็นแรดฟอร์ดมาร์เซียลแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือดีโน่นี่แหละนะครับลงเล่นมาเป็นตัวจริงเลยนะครับเขาคาดว่า จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกน่าจะได้รับโอกาสก่อนบ็อกบาก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนบายี่เนี่ยน่าจะชัดเจนแหละว่าน่าจะแทนที่ลินเดเลิฟอยู่แล้วเพราะว่า ลินเดเลิฟจากเกมที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ผลงานไม่ดีนะครับก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับ ต้องมาเบียดแย่งตำแหน่งใหม่นะฮะสำหรับลินเดเลิฟนะ ส่วนคนที่2ครับก็คาดว่า นัดนี้น่าจะเป็นเดคีอาเหมือนเดิมครับตัวจริงนะฮะแนวรุกเนี่ยแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือบรูโน่กรีนวูด มาร์เซียลแรดฟอร์ดนะครับแต่ว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นการยืนระหว่างเฟสแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ได้โดยที่ยังไม่ใช้มาติดลงสนามนะครับ ในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ นักข่าวคนที่3นะครับนักข่าวคนที่3คาดมาว่าก็น่าจะเป็น อย่างนักข่าวคนแรกก็คือสเมลลักเคิร์ดนี่แหละนะครับโดยที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยยืนคู่กับมาติดนะฮะ ซึ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเขามองว่าน่าจะเป็นเดวิด เดกาเหมือนเดิมนะครับที่ได้รับโอกาสกันไป นักข่าวคนสุดท้ายครับก็มองว่าก็เป็นแผนแบบเดิมแหละนะครับ เปลี่ยนแค่ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเดนนิสเจมส์นะฮะ ซึ่งผมเห็นว่าโอ้โหแรดฟอร์ดลงมาเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่นได้ดีครับทำประตูได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าเดนนิสเจมส์จากเกมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยผลงานไม่ได้ดีเลยนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นแรดฟอร์ดมากกว่าในพื้นที่ด้านซ้ายหรืออาจจะเป็นเดนนิสเจมส์ก็ได้ นะครับส่วนใหญ่ก็มองว่า แผนเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ดีกว่านะฮะมาติด ดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะฮะบรูโน่ในส่วนกองกลาง3คนแล้วก็แนวรับก็ตามนี้เลยนะครับมีบายี่ เข้ามาแล้วก็ DKR แนวรุกก็ตามนี้นะครับส่วนใหญ่นอกจาก MEN แล้วยังมี สื่อส่วนใหญ่คาดการณ์แบบนี้เป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าน่าจะออกมาประมาณนี้มากกว่าหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะว่า มันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของประเด็นก่อนเกมกันดีกว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ เกมวันนี้โดนตั้งคำถามครับว่าเจ้าหนูเมสันกรีนวูดจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับแน่นอนครับ ในเกมที่ผ่านมาลงมาแล้วเป็นตัวสำรองในศึกคาราบาวคัพเนี่ยแล้วก็ทำประตูได้ด้วยก็น่าจะพร้อมแหละ เป็นการยืนยันว่าน่าจะพร้อมเป็นตัวจริงแล้วนะครับหลังจากที่เกมนัดแรกก็อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของความฟิตต่างๆก็ให้เจมลงไปก่อนแต่ว่าเกมนี้ไม่น่าจะพลาดแต่คือวอนมาต้าจากเกมพบกับลูตันทาวน์เนี่ยก็ถือว่าได้รับความชมเหมือนกันก็รอติดตามมาดูว่าใครจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงระหว่างมาต้ากับกรีนบูธแต่ผมว่าน่าจะเป็นกรีนบูธนะครับนะ2ครับลินเดเลิฟยังคงได้รับโอกาสต่อไปไหมในเกมพบกับ ทางไบรตันนะครับซึ่งดูจาก เรื่องของผลงานนะครับระหว่างบายี่กับลินเดเลิฟเนี่ยในช่วงเกมคาราบาวคัพกับเกมพบกับพาเลซเนี่ยแน่นอนครับ รู้สึกว่าโซชาน่าจะเลือกใช้อิริกบายี่มากกว่าเพราะว่ามีการกล่าวชมหลังเกมเยอะมากนะครับก็เรื่องนี้ลินเดเลิฟก็ ต้องสู้กันต่อไปในเรื่องของการเบียดแย่งตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นลินเดเลิฟน่าจะไม่ได้รับโอกาสตัวจริงในเกมวันนี้นะครับ3ครับก็คือในส่วนของดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะพร้อมเป็นตัวจริงไหมในเกมวันนี้ซึ่งก็ตอบไปยากแต่ว่ามีโอกาสครับ MEN บอกว่ามีโอกาสที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงยืนคู่กับมาติดนะครับส่วนบ็อกบาเนี่ยนะฮะก็น่าจะนั่งสำรองกันไปก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าในตำแหน่งพื้นที่ตรงกลางเนี่ยตัวเลือกมันเยอะมันคาดการได้ยากมากจริงๆนะครับมีโอกาสเหมือนกัน ส่วน WDKR นะครับจะกลับมาเป็นมือหนึ่งไหมหลังจากที่เกมพบกับลูตันทาวน์ในศึกคาราบาวคัพเนี่ยเป็นดีโน่ครับ ที่ได้รับโอกาสไปก่อนเป็นตัวจริงนะฮะก็นัดนี้กลับมาแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็น่าจะเป็นเดเคอาอีกครั้งนะครับถึงแม้ว่าดีโน่จะได้รับคำชมเยอะก็ตามจากเกมที่ผ่านมานะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นี่คือ ประเด็นก่อนเกมนะครับ4ประเด็นก่อนเกมแล้วก็การคาดการณ์นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการที่ เกี่ยวข้องกับทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับเกเรต เซาธ์เกตเนี่ยผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้มีการ ส่งมือขวาอย่างสตีฟฮอลแลนด์นะครับไปเช็คดูฟอร์มแฮร์รี่แม็กไกวร์ นะครับก่อนที่จะมีการเรียกกลับมาติดทัพทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดู เรื่องของความพร้อมรอบด้านของแม็กไกวร์นั่นแหละนะครับพิจารณาดูว่าควรที่จะเรียกกลับมาอีกไหมนะครับ คือแน่นอนแหละว่าเขาเรียกอยู่แล้วแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาที่มีการตัดรายชื่อออกเนี่ยเพราะว่าไปทำเรื่องไม่ดีออกมาใช่ไหมครับตามสื่อโซเชียลต่างๆแล้วก็เราได้เห็นแล้วแหละ ปัญหาดราม่าของแม็กไกวร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะโดนตัดรายชื่อแต่ว่าตอนนี้มาเช็คดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ยังมีการมาดูนักเตะหลายๆคนด้วยนะครับอย่างเช่นเมสันกรีนวูดนะครับหรือว่าแรดฟอร์ดหรือว่านักเตะสัญชาติอังกฤษของแมนยูนะครับหลายๆคนเนาะนะฮะ ก็โอเคประมาณนี้ยังมีของไบรตันด้วยบางส่วนนะครับก็ รอดูว่าแม็กไกวร์จะกลับมาติดทัพทีมชาติอังกฤษอีกครั้งไหมนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนะฮะจากปากของโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยได้ออกมาตอบโต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของการเสริมทัพของ Manchester United ที่ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งโซชาบอกว่า มันถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติแข้งใหม่อย่างดอนนี่ฟันเดอร์บิกครับการที่มีหลายๆคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของการเสริมทัพทั้งที่แมนยูเนี่ยก็เสริมไปแล้วไงก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกอะนะครับเพียงแค่คนเดียวก็จริงแต่ว่าเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเป็นนักเตะคนเดียวที่ เป็นนักเตะที่สามารถยกระดับทีมได้แล้วก็เป็นนักเตะระดับท็อปที่เข้ามาเพิ่มเติมในส่วนของผู้เล่นกองกลางหรือว่า เพิ่มเติมให้ทีมเนี่ยมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการที่พูดบอกว่าเฮ้ยแมนยูไม่เสริมนะครับมันไม่ให้เกียรติดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่เป็นแข้งรายใหม่เลยนะครับคุณมองข้ามอะไรประมาณนั้นนะฮะนั่นคือสิ่งที่โซชา ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมชัดเจนนะครับในเรื่องของการเสริมทัพว่าคือ สโมสรอื่นก็ซื้อไปนะครับสโมสรเราโฟกัสแค่นี้ก็พอนะครับก็เราทำงานอย่างหนักกับขุมกำลังที่มีอยู่ทำนองนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ โซชาพยายามเน้นย้ำในช่วงหลังมานี้นะฮะ นอกจากนี้ครับเรามาเคาะประเด็นเกี่ยวกับ6แข้งที่ มีโอกาสย้ายทีมสูงนะครับก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลมานะครับในแต่ละสื่อนะครับ เจสซี่ลินการ์ดนะครับกระแสข่าวล่าสุดจากสกายปอร์ตบอกว่าตัวแทนของนักเตะเนี่ย ได้มีการเจรจากับหลายๆทีมในยุโรปเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมแล้วนะครับซึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหนแต่ว่ามีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าตัวแทนกำลัง ดำเนินการอยู่นะครับ รายที่2ครับก็คือฟิลโจนนะครับฟิลโจนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับทำให้การย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะยังไม่ได้ย้ายครับต้องไปย้ายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าคือถามว่าแมนยูพร้อมปล่อยไหมแมนยูพร้อมปล่อยครับแต่ว่า คุณต้องเข้าใจว่าด้วยสภาพร่างกายของฟิลโจนนะตอนเนี้ยความฟิตมันยังไม่ 100% น่ะทีมที่ให้ความสนใจมาสนใจเนี่ยมันก็มองแล้วเฮ้ยฟิลโจนยังไม่โอเคอะในเรื่องของสภาพร่างกายคุณจะซื้อมาเหรอคุณต้องคิดแบบนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของความฟิตมันเป็นปัญหาอยู่สำหรับฟิลโจนนะครับก็เลยต้อง จำใจอยู่กับแมนยูต่อไปแบบนี้ฮะเพื่อเรียกสภาพร่างกายพอฟิตเต็มร้อย ซัมเมอร์ปีหน้าก็พร้อมย้ายทันทีนะครับ3ครับก็เป็นมาร์โกโรโฮครับตามรายงานจากเดอะไทม์เนี่ยบอกว่ามีโอกาสย้ายไปนาโปลีครับในราคาค่าตัว ไม่น่าจะเกิน10ล้านยูโรประมาณนั้นนะครับซึ่งแมนยูตั้งราคาไว้ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็4ครับเป็นโรเมโรตามรายงานจากเทเลกราฟนะฮะซึ่งเขาบอกว่า ผู้รักษาประตูรายนี้มีโอกาสย้ายทีมสูงครับแต่ว่าเรื่องของค่าธรรมเนียม เรื่องของ ค่าเหนื่อยเนี่ยยังเป็นปัญหากับทีมที่ให้ความสนใจอยู่อย่างเช่นเอเวอร์ตันเนี่ยเขามองว่าเรื่องของค่าเหนื่อยโรเมโรสูงเกินไป นะครับถ้าเกิดโรเมโรยอมลดค่าเหนื่อยลงก็มีโอกาสย้ายทีมสูงเหมือนกัน แล้วก็เดอะไทม์นะฮะเล่นข่าวในเรื่องของอเลสเวราออกมานะครับว่ามีหนึ่งทีมจากลีกโปรตุเกสที่ให้ความสนใจอเลสเวราก็คือเบนฟิก้า เขาให้ความสนใจแล้วก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอกันเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับหรือว่ายังไม่จริงจังมากพอแต่ว่าเล็งเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีอีกประมาณสัก 2-3 ทีมในลีกสเปนด้วยนะฮะแล้วก็รายสุดท้ายครับรายที่ 6 เป็นคริส สมอลลิงครับรายนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนการันตีนะครับแล้วก็ทางโรม่าก็การันตีว่าให้ความสนใจเพราะฉะนั้นดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้สูงนะครับอยู่ที่ทางฝั่งโรม่ากับทางแมนยูจะต่อรองราคาลงได้ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังคุยเรื่องของค่าตัวกันอยู่นะครับก็มีโอกาสย้ายสูงมากนี่คือความคืบหน้าของ 6 นักเตะที่มีข่าวย้ายทีมอย่างหนักในช่วงนี้นะครับหรือว่ามีโอกาสย้ายทีมซอแววย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เรามาพูดถึงในเรื่องของดีลจาดอนซานโชกันหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการอัปเดตออกมาเล็กน้อยแต่ว่าเราก็ต้องหยิบยกมาพูดถึงกันนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตเหมือนกันนะฮะซึ่งความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับจากดิแอตแลนติกนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวจาดอนซานโชค่อนข้างเงียบนะครับ คือไม่มีความคืบหน้าไปมากกว่านี้ครับ แต่ว่า The Athletic บอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเงียบก็จริง แต่ว่าข่าวเรื่องของแมนยูจะได้ตัวเจดอนซานโชมันก็ยังคงดำเนินงานกันต่อไปดำเนินการกันต่อไป ซึ่งทั้งสองสโมสรกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้หยุดนิ่งตามที่ข่าวเขาเล่นมานะครับ คือถึงแม้ว่ามันจะเงียบแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาคุยกันนะครับ แล้วก็ดีลเนี่ยยังไม่จบนะฮะ ยังพูดคุยกันแบบต่อเนื่องจนวันสุดท้ายเลยนะครับ อาจจะได้รับคำตอบช่วงวันที่ท้ายอะไรทำนองนั้นนะครับ คือยังลุ้นกันได้นะครับ นี่คือรายงานจาก The Athletic นั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ Sky Sports ครับก็ยังได้มีการเล่นข่าวคล้ายๆกับ ทาง The Athletic นั่นแหละ เขาบอกว่า แมนยูเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากครับกับการคว้าตัวเจดอนซานโชก่อนตลาดปิดได้อย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าข่าวช่วงนี้มันจะเงียบ มากๆก็ตามนะครับในเรื่องของการที่เจดอนซานโชจะย้ายมาแมนยูนะครับ คือเรื่องเนี้ย มันก็ง่ายๆครับบทสรุปก็คือเรื่องของค่าตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าแมนยูยอมจ่ายตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการมันก็จบแค่นั้นเองนะครับ นะแต่ว่าตอนนี้ก็นั่นแหละค่าตัวมันไม่ลงตัวคุยกันไม่ได้นะครับ ในเรื่องของแมนยูก็พยายามที่จะดึงราคาลงมาอีก มันก็ เป็นดีลที่วุ่นวายกันไปนะครับ แล้วก็เสียเวลามาหลายวันมากนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเข้าสู่ ประมาณ 9 วันสุดท้ายแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ 8-9 วันสุดท้ายแล้ว ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องราวของคริส สมอลลิงกันหน่อยนะครับ โดยตรงเลยนักเตะรายนี้ล่าสุดมีรายงานจากกันโชเมกาโต้นะครับ สื่อของอิตาลีบอกว่าตอนนี้ ทางอินเตอร์มิลานก็ให้ความสนใจคริส สมอลลิงด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขาเนี่ยปล่อยตัวมิลานสกิเนียไปให้ทีมใดทีมหนึ่งในยุโรปนี่แหละ อาจจะเป็นซิตี้ก็ได้ที่ให้ความสนใจอยู่นะครับ ก็คือโละออกจากทีมอ่ะก็จะเอาคริส สมอลลิง ไป ทดแทนทันทีนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดสมอลลิงย้ายไปอินเตอร์มิลานก็จะเป็นนักเตะคนที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ก็มีซานเชสยังมีลูกากูแล้วก็เป็นคริส สมอลลิงคนที่ 4 แล้วนะฮะ ก็เหมารวมกันไปเลยนะครับนะ แล้วก็ปิดท้ายกันครับ เป็นเรื่องราวที่มีการเคาะประเด็นกันออกมาจาก ESPN นะครับ ESPN เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แมนยูเนี่ยได้รับการเสนอรายชื่อนักเตะประมาณ 15 รายได้นะครับ ก็คือเอเย่นของนักเตะเนี่ยมาเสนอนักเตะคนเนี้ยแต่ละบุคคลเนี่ยให้กับแมนยูประมาณ 10 กว่าคนได้นะครับ รายงานจาก ESPN เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับเหมือนกับข้อมูล เบื้องลึกเบื้องหลังมานะครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าจริงๆ ไม่ใช่ว่าแมนยูไม่มีเป้าหมายเยอะนะครับแมนยูมีเป้าหมายเยอะแล้วก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาเยอะมากๆจริงๆ ให้แมนยูไว้พิจารณา แต่ว่าสุดท้ายแมนยูไม่เลือกเซ็นนะครับแมนยูไม่สนใจใครเลย ทั้งๆที่เอเย่นก็มาประเคนให้แล้วมาเสนอรายชื่อให้แล้ว นะครับ ก็อาจจะไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคหรือเปล่านะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ผมต้องบอกว่าการที่เอเย่นเนี่ยมาเสนอนักเตะให้กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับทุกวันนี้เขาก็ทำกันนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเขาก็ทำกันนะครับถ้าเกิดนักเตะเนี่ยเหมือนกับสนใจที่จะไปสโมสรนั้นก็ให้เอเย่นเข้ามาสอบถามว่าสโมสรนี้เขาสนใจตัวนักเตะคนนี้หรือเปล่านะครับถ้าไม่สนใจก็โอเคเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นเรื่องปกติเอเย่นเป็นตัวกลางอยู่แล้วนะครับที่จะพานักเตะย้ายทีมนะครับไม่ใช่เรื่องแปลก ในเรื่องนี้นะครับนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ